สวัสดีครับ วันนี้นะเตรียมตัวเดินทางนะครับนะเหมือนไปเที่ยวเหมือนกันนะ ไป อยู่เวรนะครับที่โรงเรียนนะครับ วันที่สิบ สิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินทางไป วันนี้ไปกับสาวสวยครับ ดูเห็นเห็นข้างหลังก็รู้แหละสวยไม่สวยนะฮะ เดี๋ยวเราเดินทางไปครับ กับ หาที่บนดอย
ล็อกอันนี้
เทิดไทยนะครับ
เขาก็เก่ง
เดี๋ยวล็อกเดี๋ยวล็อก โอเคเราขึ้นเดินทางก่อนนะครับ กับรถณเดชน์ น้องณเดชน์ เนี่ย ไม่ได้เตรียมผ้าเตรียมอะไรมากมายนะครับเพราะว่า บ้านพักก็มีนะครับโอเค เราเดินทางกันครับ โอเคนะครับตอนนี้เราถึงแม่จันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวก่อนนะครับ กินข้าวก่อน ที่ร้านป้านางนะครับป้านางปะซางนี่เองนะฮะ ตรงนี้นะฮะ เออ เราแวะกินข้าวก่อน นี่ร้านป้านางตัวนี้ นะ อาหารพื้นเมืองเยอะแยะมากมายนะครับ อืม เชฟ แวะกินข้าว มีอะไรบ้าง
อืม
หัวหลับไป
เอาแกงฮังเลอะ
เอาคั่วไก่เลยเหรอเอาเนาะม้อย
อืม
คั่วไก่อันเนาะ กับมีหลายเมนู ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว
เจ้า
เฮ้ยแมว แมวแมว เจ้า โอเคแล้วหามุมกินข้าวก่อนนะ
ถึงมาข้างใน
เออ โอเค เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะกันนะครับ นั่งตรงนี้แหละ ครับ เดี๋ยวเรากินข้าวกินข้าวก่อนนะครับ กินข้าวกับเมนู แกงขั่วไก่ แล้วก็แกงฮังเลนะครับ ไปลองกินดู เรือลาบเนี่ยนะ อืม คือประจำนะเวลาขึ้นดอยครับจะแวะมากินร้านนี้แหละ ร้านป้านางนะครับ โอเคทานเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางต่อ นะครับขึ้นดอย นะครับ ฟ้าหมอกนี่ ไม่มีเมฆเลยนะครับ เดินทางต่อครับ เส้นทาง ขึ้นดอยเทิดไทยครับ ถึงแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โห มาเฝ้าเวร ตอนนี้ถึงแล้วครับ ในมาตรการโรงเรียนบ้านไทยนะฮะ เงียบมากเลยนะครับ ตอนนี้เราเปิดนี่ก่อน อืม ปิดก่อนครับ อืม เดี๋ยวขับรถไปจอด นะพักก่อนนะครับ ถึงแล้วนะครับ มีใครอยู่หรือเปล่า เงียบสงบมากเลยครับโรงเรียนไทย แล้วก็จอดนี่แหละลงลงจอดรถเนี่ย เรียบร้อยนะครับ ถึงแล้วนะครับ โรงเรียนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าเวรวันตอนกลางคืนนะหกโมงนะครับ นี่บรรยากาศนะฮะ เป็นไงบ้างมีใครอยู่หรือเปล่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มีใครอยู่ห้อง โอ้มาใครอยู่ ทำอะไรเอ่ย
กินหนูครับ
เอ๊ะ อ่าเห็นเขากะ
อยู่เวรเหรอครู
ฮะ
อยู่เวรเหรอคะ
อยู่เวรกลางคืน
อ๋อ
สิบสิบเอ็ด
อ๋อ
คุยกับใครนะ กินอะไรนี่
คุยกับเพื่อนค่ะ
เอาข้าวครับ
มะม่วง เออ <laughs> แล้วมีครูอะไรบ้างตัวนี้
มีครูโอด้วยนะคะ
ครูโอครับครูโอคนรัก
ครูคนรักอ๋อ
ครับ
โอเคเดี๋ยวอยู่กลางคืน
เหรอ
เดี๋ยวอยู่กลางคืนนะฮะ พาโลงแม่บ้านอยู่ตรงนี้หมดได้ครับ อ๋อ นี่คือบรรยากาศนะฮะ ก็กลับมาอยู่เวร โอเคเดี๋ยวขนของเข้าห้องครับ เดี๋ยวขอพักผ่อนก่อนตอนนี้นะเราก็ จะ ไปห้องพักนะครับ มาดูบรรยากาศ นะครับของ โรงเรียนเทิดไทยนะ เงียบมากเลยนะครับ ให้ดูบรรยากาศ โอ้โห นี่อาคารใหม่นะครับ อาคารใหม่อาคารภาษาไทยนะฮะ ภาษาไทยนี่ตึกคณิตศาสตร์ นะครับตึกคณิตศาสตร์ ในบ้านเทิดไทย นะครับ มีนักเรียนมีเด็ก ลูกลูกแม่บ้านนะครับ บรรยากาศเงียบสงบมากเลยนะครับในช่วงปิดเทอม นะครับ ตอนนี้อาคารตึกสี่ชั้นนะครับ จะมี สังคมนะครับคณิตอังกฤษ คอมพิวเตอร์นะครับ อยู่ตึกนี้นะฮะ นี่แท่งผานะครับเดี๋ยวไหว้กันครับ นี่คือโรงอาหารเทิดไทยนะครับ อาหารเทิดไทย อันนี้ร้านกาแฟ เมื่อก่อนไปดีเจนะฮะ โรงอาหารปิด ในมุมต่างๆในที่โรงเรียนนั่งนะครับนั่งรอคอยอาหารนะฮะ นี่บ้านพักครูนะครับ เหลือรถผมคันเดียวนะครับ โอเคนะครับ บรรยากาศ ในตรงนี้ เงียบสงบมากเลยตอนนั้นอาคารพละศึกษานะครับ ต้นสักโหใบใบร่วงหมดเลยนะ <laughs> ถึงว่านะดูใบเต็มเลยนะ เหมือนโรงเรียนร้างเลยนะ โอเคเดี๋ยวเข้าห้องก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ถึงห้องแล้วนะครับ นะก็เรียบร้อยเตรียมของเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีวีไม่มีนะครับก็ใช้ทีวีตรงนี้นะครับ นะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับนะเวร ตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศโรงเรียนให้ดูนะครับในตอนกลางคืนเป็นยังไงบ้างนะครับในการอยู่เวรยามของครูบนดอยนะครับ วันนี้แค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ